สวัสดีครับอยู่กับช่องบอสชามินเอ็นเอ็นนะคะ วันนี้ผมจะมาสอนวาดรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวาดรูปกันเลยไปกัน อันนี้ยังไม่มีกระดาษนะคะ ผมจะสอนก่อน อันเนี้ยเป็นอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้คือดินสอแหลมแล้ว แต่ถ้าดินสอยังไม่แหลมผมกดเข้าไปแน่นๆดูนะ นี่จะไว้ มันจะหมุนให้เรา 3 2 1ไป เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วมันจะแหลมแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาเศษขยะไปทิ้งอ่ะ ถ้าจะเอาเศษขยะไปทิ้งอ่ะ ต้องแบบ คุณจะเห็นป้ายมันใช่ไหมอันนี้คือเปิด คุณหมุนมันจนกว่ามันจะเปิด ถ้ามันมีเสียงแบบนี้นะใหม่ ถ้าคุณได้ยินเสียงแล้ว คุณเปิดมาเลยดูนะ ได้ยินไหม แต่ถ้าจะปิดกดให้แน่นๆแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมตามไปทิ้งก่อน ไปกันว่าถ้าทิ้งอ่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะสะอาดเท่าไหร่ ไปกันเลย สะอาดขึ้น ย้ำใหม่นะครับ คุณมองฝาตรงนี้นี่คือ ถ้าอันนี้มันหันมาแบบว่าเปิด คุณหมุนเลย ได้ยินเสียงไหมเปิดขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าคุณจะปิดแบบไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ใช่แบบนี้นะสิ่งก็คือคุณอ่ะต้องดูตรงปลายแหลมๆเดี๋ยวทีเนี้ยคุณก็มองตรงปลายแหลมๆเดี๋ยวเนี้ยคุณอ่ะต้องเอารูตรงเนี้ยให้มันตรงรูกับรูอันนี้นะ แล้วทีเนี้ยแต่เราก็คือคุณมองนี่แล้วคุณก็หมุนเลย <coughs> นี่ค่ะแบบกระดาษกันไปกัน เราโบรมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะวาดตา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 นะครับ ก็แรกว่าตา บาเลลีน่าก็不是了。ดูมีพิรุธนิดนึง บาเลลีน่า มองไม่เห็นขาไททัน วาดเล็บมันด้วย บาเลรีนะ บาเลรีนะปชี มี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 บาเลรีนะปชีเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลืมตัวตามไปก่อนบ๊ายบาย